สวัสดีครับเพื่อนๆ และคนที่เป็นได้แค่พี่น้อง วันนี้ผมเข้าเกม Free Fire เป็นวันแรก มาดูกันว่าเกมเนี้ยจะมีอะไรกันบ้างนะ
Okay.
เห็นเขาว่าเกมเนี้ยมีโหมดที่สามารถเข้าไปพูดคุยพบปะกันได้อย่างอิสระเลย ผมว่าผมน่าจะลองเข้าไปหาเพื่อนในเกมนี้สักหน่อยอ่ะ จะมีใครอยากเป็นเพื่อนกับผมบ้างไหมนะ อ่า นี่น่ะเหรอ ที่ที่ทุกคนสามารถเป็นเพื่อนกันได้อ่ะ เอ๊ะ ผมลองเข้าไปคุยกับคุณคนนั้นดีกว่า ดูท่าทางเขาจะใจดี สวัสดีครับ ผมชื่อปา เป็นผู้เล่นใหม่
สวัสดีครับผมชื่อเพิ่ม นายเพิ่งเข้ามาเล่นเหรอมีเพื่อนหรือยังอ่ะ
ยังเลย แต่ผมยังเล่นไม่เป็นนะสิ
เอ้ยเดี๋ยวผมสอนไม่ใช่เรื่องยากหรอกเล่นเกมเนี่ย
โอเค ได้สิ งั้นคุณมาเป็นเพื่อนกับผมนะ
จัดไปน้องชาย
เย้
มาเพื่อนเล่น Free Fire มันไม่ยากหรอกเดี๋ยวเราสอนเอง
จัดไปเลยเพื่อน
อันดับแรกจับปืนสองมือ
รับทราบ
อันดับสองตาย
อ่ะฮือทำไมทำกับเราอย่างนี้
อ๋อ โทษทีมือไวไปหน่อย
เดี๋ยวเราเจอกัน
ได้เองก็หัดยิงไปเลยโอ้เองจะไปซีเรียสทำไมวะเองเจอใครเองก็กดยิงไปเลย
จัดไปเพื่อน
ยิงเลยเพื่อน แบบขอหัวเน้นๆนะขอหัวนะแบบยิงตัวยิงตัวไม่เอานะ
นั่นแหละ โอเค จัดไป เฮ้ยนาย เรายิงใครไม่ได้เลย
มามาเราเดี๋ยวให้ยิงอะยิงหัวเราดิ ยิงหัวเราเอาเฮ้ย นายก็ยิงได้นี่
เอ้า โทษที
โอ้โห ไอ้นี่มันเหลี่ยมเตินนะไอ้นี่มันเหลี่ยมนั้น
<laughs> นายอยู่ไหนอ่ะ
เองเองไม่ต้องถามหาเราหรอกคือแบบว่าเองยิงใครก็ได้ไว้ในเนี้ย
โอเค จัดไป
แต่ปืนยังไม่มั่นเลยมันนี่ดีมามาเด็ดเด็ดแม่งดินี่
โอ้โห เจอ เจอกันหน่อย
ขอแบบขอเม็ดเดียวอะ เฮ้ย
โอ้โห
เอ้า ตายแล้วเหรอ
นอนข้างกันเลยเหรอ
<laughs> หัวแตก
มีมังกรขึ้นเลยโคตรเท่
แน่นอน ของพี่มันแพงอะครับ
โอ้ยเนี่ยมันโดดยิง โดดยิงหัวเลยอ่ะ โดดได้ไงวะ
ไอ้ยเหลี่ยมนะเหลี่ยมนะเหลี่ยมเติมนะเอาเฮ้ย
อืม แต่
เริ่มมันยังเริ่มมันยังเริ่มยิงได้ยัง
เริ่มได้แล้ว เข้ามือแล้ว
สุดยอด เข้าหัวหรือเปล่ากระสุนนะลูกกระสุนนะ
เฮ้ย ใจเย็น เดี๋ยวจะเข้านายบ้างอะกระสุน
มาดิมาชอบเข้าหลังอยู่แล้วมาดิ
ฮะ
มาดิมาดวลกันไปเลยเพื่อน
เจอกัน
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เม็ดเดียวเองนะ
นายโกงอ่ะนายใช้ดาบอ่ะ
เอามา เอาอ่อนให้เลยนะเนี่ยใช้ดาบอ่ะ
ดาบมันยาวกว่าลูกปืนนะดิ
อ่าโทษทีโทษที
เจอกันหน่อย
บาเลยแซนตี้ มา อ่ะยิงไงอ่ะยิงเราให้โดนเนี่ยอ่ะยิงเราให้โดนเนี่ย
ไอ้
ไม่โดนเองตายนะ
ไอ้
เองยิงไม่โดนเองตายนะ
เฮ้ย นี่ไง
โอ้
โคตรสนุกเลยว่ะเกมนะ
แน่นอนถ้าไม่หนุกเราไม่เล่นหรอก เฮ้ยเพื่อนนายรู้ป่ะมันมีไอวอลนะครับอุ้ย
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
โอ้ไอวอลครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าไปโดนเองอย่าไปโดนเดี๋ยวมันเก่าเราเพิ่งซื้อมา
อ่ะเอ้า
เองอย่ามาโดนไอวอลเราเดี๋ยวมันเก่า
อุ้ยเราตายเลยอ่ะ
มันมีคนยิงคมว่ะ นายก็มีไอวอลได้นะเพื่อน
ทำยังไงอ่ะ
ข้างบนนะมาเดี๋ยวตามเรามาตามเรามาเดี๋ยวเราพาไปเอานี่
จัดไป
มีไอวอลตรงนี้นี่สองลูกนะครับมันจะได้สองลูกนะ อ่าแล้วนายลองตั้งดูมันเอาไว้กันกระสุนน่ะ
โอ้อันนี้เหรอ
อืมลองตั้งดู
เราตั้งละ ไงต่อ
นั่นแหละมันเอาไว้กันกระสุนไง ตั้งแล้วก็เลียมั้งเหมือนไอติมอะ
โอเคจัดไป ว่าจะเลียกดอะไรอ่ะ
โอ้โห ไม่ใช่ครับน้อง
เฮ้ยขอบใจนายมากเลยที่ช่วยสอนเรา
ไม่เป็นไรหรอกเป็นไงเพื่อนสนุกไหมเราพาไปเด็ดหัวคนมา
สนุกมากเลยนาย
อื้อธรรมดา เล่นกับนายก็สนุกดี
นายนายผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขามองเรามาตลอดเลย
ไหนคนไหนอ่ะ
นั่นไงคนที่สวยๆอ่ะ
อ๋อคนที่ยืนเต้นกับหมานะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยคนแต่งตัวแบบเนี้ยเราว่าระวังไว้จะดีกว่าป่ะเพื่อน
งั้นเหรอ ได้ได้เราจะระวังไว้นะ
Okay.
เออคนสวยอะใจร้ายนะเว้ยจะบอกให้
โอ้โหเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ โอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปกรอกน้ำให้แม่ก่อนละ
โอเคนายเจอกัน
เกเพื่อนเจอกันจุ๊บจุ๊บ
ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ เพื่อนก็ไม่อยู่เหงาจัง ไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นดีกว่า สวัสดีครับ นี่เธอทำอะไรอยู่เหรอ
อ๋อเราก็รอเพื่อนอยู่อ่ะนายมีอะไรเหรอ
เราเห็นเธออยู่คนเดียวอ่ะ เลยคิดว่าน่าจะเหงา ก็เลยเข้ามาคุยด้วย จะว่าไปอ่ะ เธอก็น่ารักดีนะ ปกติเป็นแบบนี้เหรอ
ปกติเราก็เป็นแบบนี้แหละแต่ไม่ได้ทำกับทุกๆคนนะ
หุยเราจะต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลย ไม่งั้นสาวสวยแบบเนี้ยเขาไม่คุยกับเราหรอก หรือว่าเขาจะแอบชอบเรานะ
ว่าแต่นายชื่ออะไรอ่ะ
หุยถามชื่อเราก่อนด้วย ต้องใช่แน่ๆเลย อ๋อ เราชื่อปาน่ะ แล้วเธอล่ะ
เราชื่อฮอนนะไปเล่นกันไหมเราเบื่อเบื่อ
ได้สิ ไปเล่นกันเลย
โหนายขับรถเก่งมากเลยอ่ะไม่ชนสักนิดเลย
เราอะนักแข่งระดับโมโต้จีพี แค่เนี้ยเราไม่ชนหรอกเธอ
โหเก่งอ่ะ
นี่เธอ เราว่าเราชอบเธอเข้าให้แล้วแหละ
เดี๋ยวนะปาคือว่าเราเออ
ตัว เราดีกันนะ เราขอโทษ
อ้าว
เออคือว่าปาขอบคุณนะที่มีความรู้สึกดีๆให้เราที่เราทำดีกับเธออ่ะเราอยากประชดแฟน
นี่เขาเห็นเราเป็นแค่ของเล่นเหรอ
แต่ตอนนี้อ่ะแฟนเรามาขอคืนดีแล้วเราคงไม่ได้มาเล่นกับเธอแล้วนะ
อ๋อ เราว่าเราเข้าใจแล้วล่ะ ไม่เป็นไร
ปาเป็นคนดีอ่ะไปแล้วนะ
เจอกันครับ เศร้าเลยเรา แอบชอบคนมีแฟนแล้ว ทำไมไม่น่านะ
เอาให้เพื่อนเป็นไรวะดูเศร้าๆอ่ะ
เราแอบชอบคนมีแฟนแล้วอะเพื่อน
ผู้หญิงคนนั้นนะนะที่เราเจอวันนั้นน่ะ
ใช่แล้ว
ก็บอกแล้วว่าอย่าไปยุ่ง ดูภายนอกมันเหมือนนางงูพิษอะแบบงูแมวเซาอะรู้จักอะ
ยังไงวะเพื่อน
ก็เป็นอสรพิษร้ายไงผู้หญิงอ่ะแบบสวยๆอ่ะมันก็เหมือนงูพิษแหละเพื่อน
โอ้โห เราน่าจะเชื่อนายตั้งแต่แรกว่ะ
เอ้ยทีหลังก็หัดเชื่อคนหล่อมานะครับคือแบบว่าผ่านผู้หญิงมาเป็นร้อยเป็นพันอ่ะ
โอเค เราเชื่อนายแล้วว่ะเพื่อน
เอ้ยทีหลังเองก็ดูดีๆหน่อยละกัน
เราว่าเราโอเคขึ้นมาแล้วอ่ะ ขอบใจมากเลยเพื่อน
เอออย่าไปคิดเยอะเลย เราไปเล่นเกมกันดีกว่าเพื่อนปะ
จัดไป ยิงกันให้มันหลุดโลก
Let's go.
เคยกันไหมครับ กับการเป็นแค่ที่พักชั่วคราว ถ้าหากอยากแชร์ประสบการณ์ให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าหากถูกใจให้กดไลค์และกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆให้กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ